อ่ามาวิพากษ์วิจารณ์กัน ไอ้ถามพวกขนส่งถามพวกไอ้ตำรวจจราจรหน่อยเนี่ย ผมขึ้นทางด่วนมาเนี่ย ไอ้ที่รถติดๆอย่างเงี้ยไอ้ที่แทรกออกไป ผมก็ขับเลนของผมอยู่นะนี่เลน พูดง่ายๆเลน ซ้ายสุดเนาะ ไอ้ที่มาแทรกเนี่ยซ้ายสุดๆอีกมีซ้ายสุดๆนี่มันมันทำให้รถมันวิ่งดีขึ้นหรือหรือว่ายังไงเนี่ยทางเส้นนี้มันทำให้รถไปเร็วขึ้นเหรอ เนี่ย เนี่ยพวกนี้ก็มีนี่อืมมันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ย <laughs> นี่แหละ ไอ้ทางเส้นไหนก็เหมือนกันนะไอ้ที่รถติดๆเนี่ย ผมว่าขับเลนใครเลนมันไปเรื่อยผมว่ามันก็มีค่าเท่าเดิมเลยไอ้ที่มันแทรกๆเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ด้านซ้ายสุดอย่างเงี้ย มันเพิ่มขึ้นมาอีกเลนหนึ่งมันจะวิ่งวิ่งเร็วขึ้นเหรอประเทศไทยเนี่ย โอ้ย ดูเอา เข้มงวดจราอะไรนะกวดขันวินัยจราจร ผมก็ไม่เห็นอะไรมันจะดีขึ้นเลย แล้วมันจะทำอะไร วันหนึ่งตั้งวันหนึ่งไม่ตั้งอ่ะเข้ม กวดขันวินัยจราจรแล้วมันดีขึ้นไหมล่ะ ทุกวันทุกวันเนี่ยอ่ะเนี่ยหน่วยแทรกมาเต็มที่ ติดมันเหมือนกันไปอ่ะฝากให้คิดด้วยว่ามันมันดีขึ้นหรือมันจะเลวลงแก้ไขปรับปรุงได้ไหมเนี่ยประเทศไทยเนี่ย นะ ผู้รักษากฎหมายเอาไปคิดหน่อยเนี่ยอ่ะแทรกที่จะเบียดกันเลยแล้วเนี่ยจะเป็นประเทศอินเดียอยู่แล้ว